สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกคนนะคะ คลิปนี้ตั๊กจะมาพูดถึงเรื่องของลูกในครรภ์ค่ะ ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าลูกในท้องแข็งแรงสมบูรณ์สุขภาพดีนะคะ และเราต้องทำยังไงลูกถึงจะออกมาสุขภาพดีค่ะ จะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าลูกในท้องแข็งแรงดีร่างกายสมบูรณ์ดีหรือไม่นะคะ สิ่งเหล่านี้คุณแม่อาจสังเกตได้ด้วยตัวเองค่ะ ในระหว่างรอไปตรวจกับคุณหมอนะคะหนึ่งเลยค่ะ ดูจากน้ำหนักตัวของคุณแม่นะคะ ช่วงเวลาที่คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่บางคนก็อยากจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่บางคนกลับรู้สึกว่าไม่อยากจะกินอะไรสักอย่างเลยนะคะ คุณแม่ที่มีอาการเหล่านี้ต้องพยายามหาวิธีเพิ่มน้ำหนักให้ได้นะคะ เนื่องจากว่าการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวคุณแม่มีผลต่อเด็กในท้องนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเลขน้ำหนักที่ดีที่สุดนะคะ คุณแม่ควรมีน้ำหนักเพิ่ม 13-15 กิโลกรัมในระหว่างตั้งครรภ์แต่ตัวเลขนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวก่อนตั้งครรภ์ของคุณแม่ด้วยนะคะ ถ้าหากคุณแม่เนี่ยมีน้ำหนักตัวที่เยอะอยู่แล้ว ก็คือคุณแม่เนี่ยอ้วนอยู่แล้ว น้ำหนักตัวก็ต้องขึ้นน้อยด้วยนะคะ ข้อ2นะคะ หน้าท้องของคุณแม่ ขนาดหน้าท้องก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สามารถบอกได้ว่าลูกในท้องแข็งแรงหรือไม่ค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้สามารถชี้ชัดได้นะคะ ว่าลูกในท้องจะมีขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ เพราะว่ามีคุณแม่บางคนเนี่ยที่แม้ว่าจะอายุครรภ์มากแล้วเนี่ยท้องก็ยังเล็กอยู่ แต่บางคนเนี่ยท้อง 2-3 เดือนเท่านั้นเองทำไมถึงได้ท้องใหญ่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นท้องแฝดเนี่ยก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก ซึ่งขนาดของท้องเนี่ยให้คุณหมอเป็นคนช่วยดูจะดีกว่านะคะ เพราะว่าคุณหมอก็จะใช้สายวัดขนาดของมดลูกด้วยค่ะว่าอยู่ในระดับที่ปกติหรือไม่นะคะ ข้อ 3 ค่ะ ลักษณะการเต้นของหัวใจนะคะ มีส่วนสำคัญกับลูกในท้องเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งอัตราการเต้นของหัวใจของทารกในครรภ์ควรจะอยู่ระหว่าง 110 ถึง 160 ครั้งต่อวินาทีนะคะ เนื่องจากว่าอัตราการเต้นหัวใจเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าทารกมีการเจริญเติบโตที่ดีนะคะ ซึ่งในแต่ละไตรมาสตำแหน่งการตรวจอัตราการเต้นของหัวใจของลูกก็จะแตกต่างกันนะคะ คุณแม่ก็ไม่ต้องตกใจถ้าลองฟังเสียงหัวใจของทารกแล้วไม่ได้ยินนะคะ คุณแม่อาจจะหาตำแหน่งของทารกไม่เจอค่ะ ของตั๊กเองเนี่ยก็ซื้อเป็นที่ฟังหัวใจทารกมานะคะ บางวันก็หากันอยู่นานเลยค่ะ กว่าจะหาเจอนะคะ บางวันก็อยู่ตรงใกล้ๆหัวหน่าวนะคะ ส่วนใหญ่จะหาเจอตรงใกล้ๆหัวหน่าวนะคะ บางวันเนี่ยหายังไงก็ไม่เจอ ก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะคะ สำหรับคุณแม่คนไหนที่ขี้กังวลเหมือนตั๊กเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะ พวกเครื่องฟังเสียงหัวใจของทารกนะคะ ตั๊กได้ทำคลิปรีวิวเอาไว้แล้วนะคะ ซื้อมาจาก Lazada ราคาประมาณ 800 กว่าบาทนะคะ ก็เวลาที่เรารู้สึกว่าลูกไม่ค่อยดิ้นหรือว่าดิ้นน้อยลงตั๊กก็จะเอามาวัดนะคะ มาดูอัตราการเต้นหัวใจของเขา ถ้าเกิดวันไหนที่เขาดิ้นดีเนี่ยก็จะไม่ได้ฟังนะคะ ตอนนี้ขายต่อไปแล้วเครื่องนั้นนะคะ ข้อ 4 ค่ะ การดิ้นของทารกในครรภ์นะคะ การเคลื่อนไหวของทารกในครรภ์เป็นสิ่งสำคัญที่จะบอกได้ว่าลูกในท้องปกติดีไหมนะคะ ในช่วงอายุครรภ์นะคะ 28 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยคุณแม่จะต้องนับการดิ้นของลูกนะคะ ให้เวลากับเขานิดนึงนะคะ ให้นับการดิ้นของลูก คลิปนี้ตั๊กก็ทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาดิ้นน้อยลงหรือดิ้นแบบผิดปกติไปเลยเนี่ยให้คุณแม่เนี่ยใช้เวลาสัก 1-2 ชั่วโมง จับการดิ้นของเขานะคะ ถ้าเกิดเขาดิ้นน้อยไม่ตรงตามเกณฑ์เนี่ยคุณแม่จะต้องรีบไปโรงพยาบาลอย่าได้นิ่งนอนใจ ไม่ต้องไปโพสต์ถามใครว่าลูกดิ้นน้อยลงไปโรงพยาบาลดีไหมลูกไม่ดิ้นเลย ไปโรงพยาบาลดีหรือเปล่านะคะ ให้คุณแม่เนี่ยรีบไปเลย ถ้าเกิดว่านับแล้วมันผิดปกตินะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราชักช้าเนี่ยเราอาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตได้ค่ะ ก็คือถ้าเรารู้สึกว่าลูกดิ้นน้อยลงเนี่ยให้คุณแม่เนี่ยลองกินข้าวกินน้ำกินอะไรเย็นๆหวานๆไปกระตุ้นสักนิดนึง ถ้าเกิดกระตุ้นแล้วยังเงียบฉี่อยู่เลย จับการนับเนี่ยวันหนึ่งนะคะ ได้น้อยกว่า 10 ครั้งเนี่ยควรจะรีบไปโรงพยาบาลเลยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ